15 นาทีนี้ใช่ไหมครับพี่โจ
ใช่ครับผม คืออย่างนี้ในฐานะที่เป็นเจ้าของบ้านนะ เราพี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์
ครับผม
ผมว่าวันนี้เนี่ยเราน่าจะปลื้มใจขนาดผมเป็นคนนอกนะ ผมยังรู้สึก
ครับ
ผมรู้สึกปลาบปลื้มนะที่
ครับ
คนต่างที่ต่างถิ่นมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์
อ่าฮะ
แห่งนี้ เพราะฉะนั้น
ครับ
เราจะให้แขกผู้มาเยือนที่บ้านไกลที่สุดจากเวทีตรงนี้ครับ อ่ะ มาจากไหนกันบ้างครับแสดงตัวหน่อย
เราจะมอบรางวัล ไหนไหนใครอยู่พิษณุโลกเหรอฮะอะไร
ไกลสุด จังหวัดไหน
รางวัลนะฮะ
ขอนแก่น
ระยองอ่ะมีใครอยู่บ้านไกลกว่าระยองไหมครับ
ระยอง อยากจะให้นะฮะ แต่พี่นั่งจิบน้ำเฉยๆก่อนดีกว่านะ ไม่ถึงนะผมว่า
พี่โจ พี่โจ
ครับ
พะเยาพะเยา
ไกลกว่านั้นแน่นอน
จังหวัดพะเยาไกลมากเลย
อะไรนะฮะพัทลุง
เดี๋ยวพะเยาเราจะไปเยือน
พัทลุงเหรอฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นมีใครไกลกว่าพะเยาครับ ไกลกว่าระยอง
มีปัตตานี ปัตตานี
พัทลุงว่าไกล
ปัตตานีโอ
พี่โจ
ไหมลุง
ปัตตานี
้ย
พัทลุงได้อยู่นะฮะพัทลุง
พัทลุงปัตตานี
อะไรนะลุง
พัทลุง โอ้ยใครไกลกว่าพัทลุง
กระบี่ พัทลุงกับกระบี่นี่กระบี่
โอ้ฮะอุ้ย มาจากจังหวัดอะไรครับ
อะไร where you come from
จังหวัดแคนาดา
แคนาดาเฮ้ยโอ้ไกลอันนี้เราให้เราให้ให้
ประเทศประเทศแล้วประเทศ
โอ้ย
แคนาดาถือว่ามาไกล
แล้ว โอ้ยนี่ต้องให้เลยนะ
เดี๋ยว
ต้องยอมนะ
อาจจะเป็นโตรอนโต
มีแขกจากจังหวัดแคนาดามาเที่ยวที่อุตรดิตถ์ด้วย
ชิลี
เพราะฉะนั้นนะครับ เราตอบแทนนะในฐานะที่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โจ มีมีต้องต้องต้องมีไกลกว่าแน่เลยยกมือขนาดนี้จากไหนครับ
เออมีใครไกลกว่าจังหวัดแคนาดาครับ ที่ที่ยกมือครับ
ฮะ
เยอรมัน
อ๋อเยอรมันเยอรมันเยอรมัน
เยอรมันเอ้า
โอ
ผมให้แคนาดาก่อนนะครับ
้
แล้วเดี๋ยวเยอรมันขอเชิญครับ
ได้ด้วยนะโอเค
เยอรมันมาอุตรดิตถ์นะฮะ
อ่า
นึกว่าเยอรมันบอลกลับบ้านไปแล้ว
ผม อ่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมว่าพี่น้องชาวอุตรดิตถ์นะครับ
จะไปเขาเป็นเจ้าภาพ
น่าจะดีใจนะที่เม
โอ้
อ่า
สวัสดีครับ โอ้โ
นี่กางเกงอ่ะ
โอ้
ห
มอบเลย
หล่อด้วย
นี่ครับ เห็นไหมครับ มาจาก
โอ้โหสุภาพมากเลยทีเดียวนะฮะ โอเค
อ่านี่
โอเค
มาจากแคนาดา
แล้วโอ้แคนาดา where you come from
ประเทศแคนาดาครับ
ประเทศแคนาดาครับ
นี่พูดไทยได้ด้วย
ว้าว
How do you feel how about uh, Muay Thai Thai fight
ชอบมาก
อุ้ย
ชอบ
แคนาดา speak ไทยได้ด้วย
คุณคุณสามารถ
What is
ครับไทยแลนด์ยินดีที่ได้รู้จักครับ
โอ้
เย้
สามารถออกแม่ไม้มวยไทยได้ไหมครับ
Okay.
สามารถออกแม่ไม้มวยไทยได้ไหมมวยไทย acting acting yes
Muay Thai. And what is your name first?
อ่าผมชื่อโคดี้เดซี่ครับ
โคดี้โคดี้
Cody Daisy โอ้โห
อ่
จำไดเท่
ครับ
อ่ะงั้นมอบนะของเนื้อกางเกงพร้อมลายเซ็นนะครับพี่ว่า
ได้รับอะไรครับพี่
นี่ใช่ไหมฮะ
เป็นที่ระลึกที่ดีนะครับอ่ะมีเสื้ออีกไหมที่อยากให้เสื้อด้วย
นี่เกมมวยไทย
อ่าเสื้อไทยไฟท์ด้วยใช่
ครบชุดเลยนะครบชุดเลยนะฮะ
โอ้โห
นะครับแขก
ครบชุดไปเลยนะมาจากแคนาดาที่
ได้เสื้อตัวนะฮะ
the price for you โอเค
Yes
โอเค ขอบคุณมากครับ
โอเค the shirt and the pants นะครับ
นะ
โอเค รับไปเลยนะครับ congratulations Cody
อ่ะประ ประเทศเยอรมันอยู่ไหนครับ
เยอรมันครับ ได้ไหมฮะ
ได้ไหม
โอ้โห แคนาดานะครับ ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับ
ได้เลยได้เลย
อ๋อ พี่ก็เป็นคนไทยแล้วไปอยู่เยอรมันแน่นอน อ่ะ มีจังหวัดอะไรอีกครับ ไกลที่สุด
นะพี่
อ๋อ เยอรมัน โอ้
พี่โจพี่โจครับ
มีพาสปอร์ตไหมมีบัตรไหมแสดงว่าเป็นคนเยอรมัน อ้าวมีอ้าวมีมารับเลยครับ
พี่โจครับ
วันนี้เนี่ย
จากประเทศจีน มีจากประเทศจีนด้วย
อ่าเดี๋ยวเยอรมัน
ใช่นะ
เดี๋ยวจีน คืออย่างนี้ทำไมให้ต่างชาติ ผมรู้สึกว่าเราขนาดผมเป็นคนไทยนะผมดีใจมากที่มีคนต่างประเทศมาเที่ยวที่บ้านเรา
ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราถือว่าผมเป็นตัวแทนเจ้าภาพแล้วกันเนาะ เป็นคนตัวแทนเจ้าภาพเอ่อพี่น้องชาวอุตรดิตถ์ในการต้อนรับนะครับ นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนักท่องเที่ยวชาวจีน เยอรมันนะครับแคนาดา แล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในนะครับอ่าเชิญครับอ่าแจกเลยนะเอามาพร้อมกันเอามาจีน
อ๋อจีนด้วยนะฮะเยอรมันด้วย โอ้โห
นี่
ไม่ว่าเมื่อกี้นะครับ จากระยองจากพัทลุงก็ต้องยอมจริงๆนะฮะ จังหวัด
ได้เอา
จีนกับจังหวัดเอ่อเยอรมันขนาดใกล้กว่าจริงๆนะฮะ
เอาต่างชาติก่อนดีกว่าเนอะคนไทยเดี๋ยวผมมีไฮไลท์แล้วกัน อ่า นะครับ
โอเคมาช่วย show me show me show me อ่า เฮ้ย the passport เยอรมันพูดได้จริงแล้วฮะแล้วพูดไทยชัดด้วยนะฮะ
คนไทยเดี๋ยวไปอยู่เยอรมัน
คนไทยอยู่เยอรมันแล้วมีพาสปอร์ตเยอรมันของจริง อ๋อแล้วยังไง
แล้ว วันนี้รู้สึกไงบ้าง
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อเดย์ครับ
เด แล้วทำไมถึงมาอยู่เมืองไทยแล้วมาต่อยมวยไทยได้อย่างไร
เอ่อเมื่อวานนี้จัดคอนเสิร์ตที่อุตรดิตถ์ครับ เอิ้นขวัญวรัญญา
พูดผีสานได้ด้วยเลย
โอ้น่ารักมากเลย
ว่า ถือว่าเป็นคนไทยไปตั้งถิ่นที่โน่น แล้วกลับมาบ้าน
เป็นเป็นผู้จัดคอนเสิร์ตครับ
อ๋อผู้จัดคอนเสิร์ตผู้จัดเยอรมัน
อ๋อ แล้ววันนี้ ทำไมถึงเลือกมาดูไทยไฟท์คาดเชือกของเราวันนี้
อ๋อผมชอบมวยตั้งแต่เด็กเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เป็นนักมวยเหมือนกัน
นี่ขอลีลามวยไทยสักสองสาม
อ่า อ่ะ
step ได้ไหมฮะ
โอ้ได้ครับ
อ่า
น่าได้ไหมครับอ่า
อ่าโอเค
เอาเลยครับเชิญ เลยครับ
Give a show please
นี่นี่นี
One go
เอออ่า
่ โอ้คล่องแคล่วมากๆมอบรางวัลเลยดีกว่าครับ
โอเค เยี่ยม อ่ะให้รางวัล อ่าเดี๋ยวไม่เดี๋ยวให้รางวัลได้ครับ
พี่โจมอบเลยครับ
โอเคนะครับ รับไปเลยนะครับขอบคุณครับและอีกคนนะฮะ
ด้วยและขอบคุณมากและ
What's your name
ชาวจีน
นั่นนี่มาจากจีนนะฮะ What's your name
เอ่อ中国中国
จงวจงว
เป็นนักมวยไหม
อันนี้คนจีนเรามีลาบเราเรามีลาบเลย อ๋อ เป็นหลานจ่าเฉินใช่ไหม
ชื่อชื่อชื่อ
อ๋อ
โอเค
ชื่อหลานชาเฉิน
อ่ะ วันนี้
ตัวตัวตัว
ไม่ใช่จ่า
น่าจะชอบมวยไทยนะครับ เราก็มอบรางวัลแล้วกันนะครับ
ครับผมมอบเสื้อมอบเสื้อ
โอเค หรือว่าให้เขาโชว์ก่อนแบบ please show a little bit อ่า bit มวยไทย
มวยไทยสเต็ปมวยไทยสเต็ป Yeah yes come on let's go one two three let's go นี่เต้
โอเค one two go kick kick oh
โอ้มีฮีรันบนแผ่นดินนะฮะหมัดตรงแทงเข่าดิ
อ่ะ อ่า
เออ
ปั้มเข้าไป
เออ
เยี่ยมเลยครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
โอ้
นี่ในเสื้อเป็นเขียนว่ามวยไม้คลับนะครับ หรือมวยไม้คลับตรงนี้นะฮะ
มวยไม้คลับนี่มวยไม้คลับไหนมวยไม้คลับอยู่แก๊งไหนแก๊งไหน
เท่มากๆเลย
นี่
นี่นี่มาด้วยกันเลยครับ
และไทยไฟท์วันนี้เราได้ถ่ายทอดไปจีนด้วยนะครับ
ครับผม
ผมว่ามีคนจีนอีกนับร้อยล้านคนที่น่าจะมีความสุขเหมือนกับเราสนุกสนานเหมือนกับเรานะครับ
ใช่ครับ
เราได้ต่างชาติมาแล้วนะครับ มาเที่ยวเมืองไทย ทีนี้เอาจังหวัดที่ไกลของเมืองไทยและกันอยากแจกคนไทยใครที่ไม่ได้เป็นคนอุตรดิตถ์แล้วเดินทางมาชมไทยไฟท์พระยาพิชัยในวันนี้ จังหวัดอะไรครับ
พัทลุงครับ
พัทลุงอ่าไทยไฟท์เคยมาจากพัทลุงมีจังหวัดอะไรไกลพัทลุงไหมครับ
มาจากแดนใต้พัทลุงเลยอยู่นี่เลย อะไรนะ พัทยเมื่อกี้พัทลุงเป็นพัทยาอย่างเงี้ย
ยะโส
ยโสธร
อ๋อเด็กยะโสกับเด็กพัทลุง พัทลุงไกลกว่า
พัทลุงไกลกว่า พัทยาไกลกว่านิดนึงพัทนาได้ไหมเดี๋ยว แล้วเมื่อกี้มีพัทลุง มีระยอง
อ่ะ งั้นเดี๋ยวทีมงาน อ่ะ เอาตังค์เอ่อ เอาเสื้อรางวัลนะ
เอา
แจก
แจก
เอาว่า
เอ่อ
ก่อนแจกก่อน
พัทลุงอยู่ไหนครับพัทลุงอ่ามาเลยมาเลยเมื่อกี้เห็นมีกระบี่ด้วยนะเมื่อ
ที่พัทลุงอ่านะครับ ของรางวัล
นี่ปัตปัตตานีใช่ไหมฮะ
กี้
อ่ะปัตตานีเอาให้
จะมีมีด้วยอ่ามีปัตตานีด้วย
อ่าไป
ปัตตานีด้วยครับ
นะครับ เอามาเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ
นะ ของรางวัลเยอะมาก
เมื่อกี้
มา
นะ
กลุ่มไหนฮะที่บอกมาจากปัตตานีป่ะฮะ
เดี๋ยวทีมงานเราไปให้นะครับทีมงานเราไปให้นะครับ
อาเชิญนะครับ
เชิญครับ
และเอาเป็นผมว่ารางวัลนี้นะ เหมาะกับคนพื้นที่ เพราะไม่น่าจะมาไกลได้
ครับ
ใครที่อายุมากที่สุดที่อยู่ตรงนี้
อายุมากที่สุดฝั่งนี้มีไหมครับเท่าไหร่ครับ
อ่า
87 ครับพี่โจเปิดมา 87 ตรง
อ่า
เปิดมา
นี้
เดี๋ยวผมมาดูฝั่ง
87
คุณอา
นี้บ้างฝั่งนี้
แล้ว มีใครอายุมากกว่า
นี่มีแล้วเลย 87
ฝั่งนี้หนุ่มหน้าใสนั้นเลยนะฮะมี
87ไหมครับ
มีไหมครับฝั่งนี้ไม่มีนะฮะ
มีสวอยากโชว์ตัวไหมครับเมื่อกี้ก็87 มีมากกว่าไหมครับ
มีไหมครับ 87 ครับ
ฝั่งนี้
ตอนนี้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
ไม่มีเลย คุณแม่เท่าไหร่คุณแม่
อายุเท่าไหร่ฮะ
สามสิบสองโอเคครับ แล้วแต่แม่นะครับอ่าโอเคครับ
88 88พี่โจ 88
อ่า
ใช่ไหมใช่ไหมฮะ
แปดสิบแปดเยอะกว่าแล้วฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้มีไหมฮะ
88 มีใครอายุมากกว่า 88 ผมว่าจะต้องมาทั้งครอบครัวมาทั้งบ้าน
เท่าไหร่นะฝั่งนี้เท่าไหร่ฮะ
ไม่น่าจะมาเองไหว
โอ้แข็งแรงมากครับ เยี่ยมเลย
เท่าไหร่นะ
อ๋อ น่าจะเยอะจริงครับคุณปู่คุณตาบอกว่า
มี 87กับ 88
อ่ะ
จำไม่ได้
มันนานแล้ว
ผมยินมันนานแล้วเยอะจนจำไม่ได้เท่าไหร่พี่สมจิต
เท่าไหร่
แปด
แปดสิบ
แปด
แปด
แปดอ้าว
แปดอ้าวสูสีสูสีเลยเท่ากัน้
โอ
แปดสิบเจ็ดกับแปด
ถ้าหลอกเป็นแปด
แปด
สิบแปด
เก้าก็ได้รางวัลแล้วนะ
ฮะให้ชกกัน
อ๋อให้จบกัน
เฮ้ยไม่ได้
โอ้ยขอบคุณเลยครับ
ไม่ได้ไม่
โอเค
คุณสมจิต
ได้ไม่ได้
ไม่น่าเชื่อพี่สมจิตพี่เป็นคนดีจริง
มีแปดสิบเก้าขึ้นมานะฮะ
แปดสิบเก้า งั้นผมให้ทุกคนเลยแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้านะ
ให้ทุกคนเลยนะฮะ
ๆอ่า
ให้เป็นที่ระลึกครับว่า
สุดยอด
วันนี้เนี่ย ลูกหลานนะมาเองไม่ได้ ลูกหลานพาคุณตาคุณยายมาชมไทยไฟท์เห็นดูแต่ในทีวีคุณตาคุณยายเป็นความสุขครับ ที่มีโอกาสมาชมความยิ่งใหญ่เห็นแต่ในทีวีแล้วปกติถ้าลูกหลานไม่พามา
ครับ
78 88 89 คงต้องนอนดูทีวีวันนี้เนี่ย
เนอะ
เราขอบคุณแทนลูกหลานเนาะแล้วก็เป็นรางวัลนะครับ อ่ะให้รางวัล
เป็นอะไรดีครับพี่โจครับ
โอ้โหเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมากกว่าอีกใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยใช่ไหม
อ่ะให้ไปให้เถอะเดินอาจจะไม่ไหว
โอ้โห
เดี๋ยวเราเดี๋ยวให้ทีมงานเดินไปให้นะฮะ
ใช่
แข็งแรงมากๆเลยนะ
เป็นเป็นอะไรดีครับพี่โจให้รางวัลเป็นอะไรเลย
ใช่ และเราจะให้
ยังมีอีกฮะ
รางวัลตอนนี้เหลือ
รางวัลยังมีอีกใช่ไหมฮะ
สามนาที
อ๋อสามนาที
ตอนนี้เนี่ยในมือผมนะ
อุ้ย
มีเหรียญชัยชนะนะครับ ของพ่อปัญญาพิชัยที่ทำพิธีโดยเจ็ดเกจิที่ผ่านมาให้ไทยไฟท์
อ่า สุดยอด
ที่รุ่นเดียวกับที่ให้นักมวยแหละครับ
โอ้โห อยากได้ใช่ไหมฮะ แต่สามนาทีกลัวไม่ทันให้พิธีกรสองคนก็เหลือสามแล้วนะพี่โจ
จริงเหรอ พี่ด้วยสิ โอเค อย่างนี้เราจะให้กับแฟนคลับที่มาดูไทยไฟท์มากที่สุดละกันถือว่านี้เนี่ยเป็นการตอบแทนเป็นการขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ผู้คนต่างที่ต่างถิ่นนะ
อ่ะ
เวลาไทยไฟท์จัดเขาจะตามไปดูครับ
มา
อ่า
ถือว่าเป็นแบบ
แล้วคิดว่าคนที่ดูไทยไฟท์ตามไปดูไทยไฟท์มากที่สุดเนี่ยกี่ครั้งห้ารางวัลผมแจกครับ
โอเค
ใครมาดูไทยไฟท์จะถามว่า 20 ครั้งมากกว่า 20 ครั้งแน่นอน ใครมาดูไทยไฟท์มากกว่า 20 ครั้งครับ
มา super fan เลย
อัน นี้เอาตาม
โอ้ย
super fan
ความจริงนะฮะ
คุณตายกมือเหรอครับ คุณตาดูอีกครั้งครับเนี่ย
นี่อ่ะใช่คุณตาคนนี้ ไปทั่วประเทศแล้วก็เดินไม่สุดจริง ๆครับ ไปไปเอ่อ
พี่โจ
ไปภูเก็ต
ฮะ
นี่ พี่โจครับ
ไปหมดเลย
ไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียว
อุ้ย ทั้งบ้าน อันนี้ดูตั้งแต่ปีแรกน่าจะดูไม่ต่ำกว่าห้าสิบ
โอ้โหสุดยอด อ่ะไปทางนู้นแล้ว
คนนี้จำได้เลย
ครั้ง
เพราะว่ามาทุกครั้งจริงๆนะ
อ่ะ อ่ะ ให้เลย อ่ะจาทุย
โอ้โห
ต้องให้ครับ ต้องให้ครับคนนี้ครับ
อ่ะนี่ คุณตา
มากันทั้งครอบครัวนะครับ อ่า โชว์กันสักหน่อยนะฮะ ก็เป็นกางเกงมวยนะครับ
นี่
ก็แจกไปนะครับ
ครับ
อ่า อันนี้จัดทุกครั้งจริงๆ
ตั้งแต่ ไม่เคยขาดเลย อ่า นี่ครับคุณตาครับเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครรับ
ไม่เคยขาดเลยนะฮะไม่นับในการดูทีวีนะครับโทษทีนะฮะ
อ่าอ่า
ดูของจริงเลยฮะ อ๋อ อ๋อ เป็นกรรมการนี่เองนะครับ
นะเหลือนาทีเดียวนะครับ
อ๋อ
เหลือสองเหรียญ
ถึงว่าไม่เคยขาดเลย
ผมขออนุญาตเอาไปแจกในแฟนเพจแล้วกัน
อ่ามอบให้หน่อยไหมครับ
ได้เลยครับพี่โจ
ติดตามนะครับ ไทยไฟท์แฟนเพจนะสองเหรียญที่เหลือนะครับ ให้กับผู้ชมแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณมากสนุกมากอบอุ่นมาก
ครับขอบคุณมากครับพี่โจครับ มาอะไรน่ารักทุกทีมี.